สวัสดีค่ะ ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่อยากจะเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะแต่ยังไม่รู้สูตรอะไรเลยไม่รู้เขาเริ่มต้นยังไงเขาใส่ยังไงเรียนก็ไม่ได้เรียนมานะคะ หรือจะเป็นเพื่อนๆที่มีร้านกาแฟของตัวเองอยู่แล้วแต่อยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาสูตรเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองแล้วก็เข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะซึ่งมาดามเปิ้ลเนี่ยเขาแบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะ มาในวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเป็นคลิปที่ เป็นไลฟ์สไตล์ของมาดามเปิ้ลนะคะว่ามาดามเปิ้ลเนี่ยมาถึงร้านเราทำอะไรบ้างยังไงก็เริ่มต้นมาดามเปิ้ลก็ต้องมาชักชากาแฟนะคะชักชากาแฟอย่างที่ เพื่อนๆรู้นะคะว่ามาดามเปิ้ลปกติแล้วเนี่ยมาดามเปิ้ลไม่ได้ใช้ตัวนี้เนาะมาดามทีนี้เห็นเพื่อนๆเนี่ย ดูแล้วหาซื้อยากนะคะงั้นก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะสำหรับตัวกาแฟมังกรบินนะคะเพราะมันหาซื้อได้ทุกที่อยู่แล้วส่วนในตัวที่มาดามเปิ้ลใช้เนี่ยมันค่อนข้างหาซื้อยากนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างของมาดามเปิ้ลเนี่ยจะใช้ ตางูเห่า แล้วก็โคเฟโฮนะคะ2ตัวนี้ผสมกันอย่างละ4ช้อนรวมเป็น8ช้อนนะคะถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้ก็ใช้มังกรบิน8ช้อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชงกาแฟก่อนเด้อยังไม่ได้ชักชากาแฟเลย ก็อย่างเงี้ยค่ะมาถึงก็มาเปิดร้านก็มาชักชากาแฟไว้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่ได้มี หม้อชงอย่างของมาดามเปิ้ลก็ต้องชงเป็นแก้วต่อแก้วอย่างที่มาดามเปิ้ลพูดไปเมื่อคลิปชงแบบชักชาแบบแก้วต่อแก้วหรือชักชาแบบโถชงอันไหนดีกว่ากันมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเวลาที่ลูกค้ามาพร้อมกัน เพื่อนๆจะมานั่งชักชาทีละแก้วทีละแก้วเสียเวลานะคะเพราะฉะนั้นควรจะมีโถชงไว้บ้างนะคะ มีโถชงไว้สมมุติเขาสั่ง ชาสัก3แก้วเพื่อนก็ชงไว้เลยครึ่งโถเนี่ยนะคะครึ่งโถก็ใส่เอาแก้วนี้ค่ะแก้ว250 ml เนี่ยขนาดเนี้ยใส่ลงไปสัก2แก้วแล้วเพื่อนๆก็เทสลับไปสลับมาสามารถทำอย่างนี้ก็ได้จะได้ไม่เสียเวลานะคะอันนี้ของมาดามเปิ้ลใช้แบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว เนาะ ก็ตักให้เต็มโถเลย สำหรับใครที่ มีโถชงแบบของมาดามเปิ้ลมีหม้อชงนะคะ ใครที่มีหม้อต้มกาแฟแบบของมาดามเปิ้ลก็ทำแบบมาดามเปิ้ลได้เลยค่ะใส่กาแฟลงไป8ช้อนนะคะ ลูกค้ามาแล้วเห็นไหมมาเปิดแต่เช้าก็ได้ขายแต่เช้า แป๊บหนึ่งนะ เอาอะไรค่ะ
เอากาแฟเย็น เอาใส่แก้ว
ค่ะ
เอาไม่หวานมาก
ค่ะ ไม่หวานมากนะคะ25 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ไปละหนึ่งอย่างกาแฟนะ มาแต่เช้าก็ได้ขายแต่เช้าเห็นไหมมาสายจะไปทันกินอะไรเขาล่ะ เสร็จไปละหนึ่งอย่างกาแฟมาดามมันก็ทำอย่างนี้แหละมาถึงก็มาชักชากาแฟเอาไว้ขายดีขายไม่ดีไม่รู้ชักเอาไว้ให้เต็มโถไว้เตรียมพร้อมเพราะเวลาลูกค้ามาพร้อมกันแล้วเอาไม่ทัน นะคะทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวชาแดงชาแดงมาดามเปิ้ลก็ใช้ ชามังกรกับชาตามือนะคะก็ตักอย่างละ3ช้อน นะคะเป็นรวมเป็น6ช้อนนะคะก็ตักไปแบบนี้แหละมาดามเปิ้ลก็ทำอย่างนี้แหละทุกวันทุกวัน ลูกค้าจนชินอะว่าร้านนี้เปิดแต่เช้า ก็เปิดก่อน6 โมงอะ เปิดก่อน6 โมงทุกวัน ลูกค้ามาตลาดก็ได้แวะมาซื้อนะคะ ถ้าเพื่อนๆชงแบบ ไม่ได้ใช้แบบนี้แต่ว่าอยากจะชงแบบว่าลูกค้าสั่ง3แก้วใช่ไหม ใส่ชาลงไปนะคะ2ช้อนอย่างละ1ช้อนนะคะมีชาแดงกับชามังกรกับชามือใส่ลงไปอย่างละ1ช้อนในโถแล้วตักน้ำลงไปถ้าไม่มีกระบวยตักน้ำลงไปนี่แก้ว250 ml ใส่ลงไป3แก้วนะคะเทสลับไปสลับมา จะได้ไม่เสียเวลามาชงทีละแก้วทีละแก้วเสียเวลาค่ะ ถ้าเกิดช้าเกินไปลูกค้าเดินหนีนะคะบอกไว้ก่อนเลย แล้วก็ เนี่ย ลูกค้ามาละเห็นไหม เพิ่งมาเปิดร้านลูกค้ามาละเห็นไหม อันนี้ลูกค้าประจำเรารู้ว่าเขากินอะไรเราไม่ต้องถามเขา
ออกขึ้นตลอดเลย
เนาะ <laughs> วันนี้เจาะไหมคะ100 2 4 4 75ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะหาแบงค์20ไว้ทอนลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่ง ก็นี่แหละก็ไลฟ์สไตล์มาดามเปิ้ลก็ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีแบงค์20ทอน โอเค เห็นไหมเมื่อกี้เป็นลูกค้าประจำของมาดามเปิ้ลมาดามเปิ้ลไม่ต้องเสียเวลาถามเลยเห็นเขาขับรถมาเนี่ย เขาใกล้จะจอดแล้วเนี่ยมาดามเปิ้ลหยิบแก้วแล้วรู้แล้วว่าเขากินอะไรนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มาดามเปิ้ลมีลูกค้าประจำอย่างต่อเนื่องนะคะอ่ะทีนี้ก็ชักชาไปเทสลับไปสลับมา5 ครั้งอะค่ะ ไม่เทสลับไปสลับมาไม่ได้เลยนะคะความเข้มข้นไม่เกิด ก็เทไปแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆที่มีลูกค้ามา สั่งชา 3-4 แก้วเงี้ยเทใช้โถชงได้เลย จะมามัวเทสลับไปสลับมาทีละแก้วช้าค่ะเสียเวลาลูกค้าบางคนไม่รอนะคะลูกค้าบางคนเดินหนีเลย ทีนี้มาดามเปิ้ลก็จะชักชาเขียวละ ชาเขียวมาดามเปิ้ลใช้ชาเขียวมือและชาเขียวมังกรตักไปอย่างละ3 ช้อน เอายังไม่ได้เอานี้มาเลย ตักลงไปอย่างละ3 ช้อน ชามือ3 ช้อนชาเขียวมือ3 ช้อน ชาเขียวมังกรอีก3 ช้อน เสร็จ ขายดีขายไม่ดีไม่รู้โทร อะไรนะ เทสลับไปสลับมาเต็มโถอย่างนี้แหละทุกวัน ไม่รู้หรอกว่าจะขายได้หรือเปล่ามาดามเปิ้ลเป็นคนชอบเตรียมพร้อม ไม่ชอบทำอะไรลนๆอ่ะ ขายได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เตรียมพร้อมไว้ก่อนมีไว้ก่อนนะคะเวลาลูกค้ามาพร้อมกันมันก็เป็นโอกาสของเรา ก็ตักไปเต็มโถเนี้ยแล้วก็เทสลับไปสลับมาค่ะ ไม่ชอบทำอะไรลนๆชอบทำเอาไว้ก่อนเลยเวลาลูกค้ามาเขาก็มันทำให้ลูกค้าประทับใจเราด้วยคือเราสามารถทำอะไรแบบไวๆให้เขาได้เนี่ยบริการเขาได้รวดเร็วทันใจเนี่ยนะคะไม่ทำอะไรก็โอ๊ยอันนั้นก็ยังไม่ได้ทำเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยมันช้าพอลูกค้าเห็นความช้าของเราแล้วเนี่ยมันจะดูกลายเป็นเราไม่เป็นมืออาชีพนะคะ พอเขาเห็นเราทำแบบให้เขารวดเร็วทันใจเขาก็จะเกิดความประทับใจเขาจะเห็นความเป็นมืออาชีพของเรานะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเอา ในไลฟ์สไตล์ของมาดามเปิ้ลไปทำดูเนี่ยมาดามเปิ้ลมาถึงก็เนี่ยแหละค่ะก็มาชักชาแบบนี้ลูกค้ามามาดามเปิ้ลก็ขายไปด้วยทำไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะลองเอาแบบเนี้ยแบบที่มาดามเปิ้ลทำเนี่ยไปปรับใช้ดูได้นะคะลองไปปรับใช้ดูอันไหนไม่เข้าใจเข้ามาถามเลยค่ะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลเข้ามาตอบให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะเข้ามาตอบให้เนาะ ยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะมีอะไรก็เข้ามาสอบถามได้นะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ